ใช้ชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในโรงแรมสุดแปลกที่ทั้งตึกเป็นร้านเกม ใช่แล้วค่ะทุกคน และที่นี่ก็คือประเทศญี่ปุ่นนะคะ ประเทศที่ขึ้นชื่อว่ามีแต่ของแปลกๆ ทั้งการแต่งตัวแปลกๆ สินค้าสุดแปลก และการบริการแปลกๆ และแน่นอนการมาญี่ปุ่นของเราในครั้งนี้นะคะ เราก็ไปเจอกับโรงแรมโรงแรมหนึ่งค่ะ ที่ทั้งตึกเป็นร้านเกม ซึ่งโรงแรมนี้นะคะ เป็นโรงแรมโฮสเทลที่เราสามารถเล่นเกมได้ตลอดการเข้าพัก
เล่นทั้งวันทั้งคืนง่วงก็คือนอนไปเลย
ซึ่งเราก็จะลองไปใช้ชีวิตไปเล่นเกมที่ประเทศญี่ปุ่นกันป่ะ
สนุกแน่ค่ะ อ่า
ตอนนี้นี่กำลังจะส่งสาวพลอยไป
เดี๋ยว
ขึ้นเครื่อง
ป้าเปิดคลิปเองเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ
<coughs> เดินทางไปโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น
เออ เออ
ไปล่วงหน้าหนึ่งวัน
เออ
<coughs> แล้ววันมะรืนต้องไปรับสาวพลอยที่โรงแรม
อืม
เจอกันที่โอซาก้า
อืม
I'm in the light at the end of the tunnel.
เจอกัน
สามสิบตอนเช้า
Paper stacks, yeah, I got 'em in a bundle. Harry Potter breaking bread with the muggles. They said I wouldn't make it, now they looking puzzled. They said I wouldn't take it, I didn't go and hustle. Get the bag, it ain't never getting fumbled. In the jag, but we came up from the bottom. Through the cracks that the light pour in.
Thank you.
Let's go.
ตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟแล้วนะคะ ก็เป็นรถไฟแบบเขาเรียกว่ารถไฟด่วน รถไฟ รถไฟพิเศษอะไรอย่างงี้เนาะ ที่จะนั่งตรงเข้าเมืองโอซาก้าเลยนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ ห้าสิบถึงชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างงี้เนาะถึงนัมบะ station ต่อไปเราต้องเดินไปที่โรงแรมกัน ประมาณเจ็ดนาที ตอนนี้อากาศหนาวมาก แบบหนาวแบบเออไม่ไหวแล้ว และแล้วเราก็มาถึง ที่พักของเราในคืนนี้ E-Zone โรงแรมที่เหมาะแก่ข้า ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปพักกันในตึกนี้นะคะ ที่ทั้งหมดนี้นั้นจะเป็นแต่เกมและคอมพิวเตอร์เข้าไปใช้ชีวิตกัน แล้วก็เข้าไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ สนุกแน่ค่ะ โอ้โห แดงมาเชียร์ โฟร์ พี เอ็ม โอ้ สนุกแน่ค่ะ แม่งเช็คอิน สี่โมงเย็น แล้วก็เลยแบบ เอ๊ะ เช็คอินสายจังวะ แล้วเช็คเอาท์กี่โมง เช็คเอาท์ก่อนสิบโมงเช้า What ใช่เหรอวะ ฉันตกใจมากเลยว่ามันคุ้มค่าไหมวะกับการเช็คอินโรงแรมสี่โมงเย็นแล้วเช็คเอาท์สิบโมงเช้าเนี่ย ประเด็นก็คือตอนเนี้ยมันเวลาเที่ยงไง อืม เข้าไม่ได้รอกันไปก่อนแล้วไปหาอะไรกินตอนเที่ยงก่อนแล้วกัน แต่เมื่อกี้เข้าไปแล้ว โอ้โห first impression ตกใจไปหมดเลย โอเคปะ หาอะไรกินกัน โอเค ราเมง อาหารมื้อแรกในแดนญี่ปุ่น จะให้ดูเมนูเป็นแบบพนักงานเสิร์ฟจากอนิเมะเป็นการ์ตูนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ราเมงนะคะ อ่า แล้วนี่ก็คือราเมงของเรานะคะ ไหนหา อ๋อ ช้อนอยู่นี่ จริงๆอ่ะประเทศญี่ปุ่นอ่ะ การมาเที่ยวคนเดียวถือว่าเป็นประเทศที่แบบเที่ยวง่ายที่สุดอันดับต้นๆเลยนะ มันมีไม่กี่ประเทศที่รู้สึกว่าเที่ยวง่ายขนาดนี้ ถ้าเที่ยวคนเดียวนะ การเดินทางง่าย เข้าใจง่าย บริการดี ที่สำคัญปลอดภัยอ่ะ มันก็เลยแบบเที่ยวคนเดียวง่าย นี่เราเพย์ถูกปะวะเนี่ย ปีนี้จริงๆมีแผนที่แบบเที่ยวเยอะมาก ซึ่งหลายที่ก็เป็นที่ที่ค่อนข้างที่จะแบบ advance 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 ขึ้นมาหน่อย ก็คือแบบมีความประจนภัย เพราะเราก็ชอบความประจนภัยอะไรอย่างเงี้ย หลังๆมาเนี้ยเราเริ่มรู้สึกแบบกลัวมากขึ้นนะทุกคน เราไม่ได้กลัวแค่แบบหลงทางโจรปล้นไม่สบาย แต่แบบหลังๆเราเริ่มกลัวตายเว้ย อย่างไอคลิปมาชูปิชูนี่คือแบบหลงเข้าไปในป่าไหนไม่รู้ฉันตายได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็จะมีแบบอีกเสียงหนึ่งเว้ยที่แบบมาตีกับในหัวความกลัวของเราว่าจริงๆแบบเราอยู่ไหนเราก็ตายได้ปะวะอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ฉันไปนั้นก็คือเพิ่มความเสี่ยงนั่นแหละ พอมาญี่ปุ่นน่ะ ทุกคนรู้ไหมว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่คนเนี่ยทำประกันเยอะที่สุดในโลกนะคะ คือแทบจะแบบทุกคนมีประกันนะ แต่พอพูดอย่างนี้แล้วอ่ะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยนึกถึงประกันตัวหนึ่งทุกคนที่น่าสนใจ นั่นก็คือประกัน
มรดกเงินล้านง่ายแค่ปลายนิ้ว Rapid Life ร่วมกับ Tokio Marine บริษัทประกันชั้นนำระดับโลกจากญี่ปุ่น ก็ตอนนี้นะคะ Rapid Life นะคะ เขาได้ออกประกันชีวิตออนไลน์ ที่มีชื่อว่า Tokyo Wealthy Life ที่จะช่วยคุ้มครองการเสียชีวิตของเราโดยเฉพาะเลยนะคะ สูงสุดถึง หนึ่ง ล้านบาท เป็นมรดกให้ครอบครัวนะคะ ก็อย่างที่เราบอกนะคะว่าการตายเนี่ยมันเกิดได้กับทุกคนเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะกับคนแก่เนาะ บางทีเราอาจจะแบบว่า กินก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าปากซอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอ่ะลูกชิ้นติดคอตายอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ คือเราเนี่ยก็ไม่รู้นะคะว่าอนาคตเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างใช่ไหมเราก็เลยต้องเตรียมตัวเอาไว้สำหรับคนข้างหลังนะคะ ซึ่งประกันตัวนี้นะคะสามารถทำออนไลน์ได้เลยนะคะ อย่างนี้เราเข้ามาในหน้าเว็บไซต์ Rapid Life แล้วนะคะ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ที่เป็นรูปครอบครัวกดซื้อได้เลยนะคะ แบบว่าอนุมัติออนไลน์ด้วยนะคะ สี่ ขั้นตอนทำแค่ สิบห้านาทีเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญเริ่มต้นแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับอายุแล้วก็เพศด้วยนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองสมัครให้ดูแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงบ้าง โอเค ซึ่งเบี้ยประกันของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่เดือนละ สองร้อยหก บาทนะคะทุกคน แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าจ่ายรายปีเนี่ยอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองคำนวณความคุ้มค่าดูแล้วกันว่ามันจะถูกลง อู้ถูกลงกว่ากันเยอะเลยนะ ก็ถ้าเทียบว่าเราจ่ายเป็นรายปีใช่ไหม เหมือนเราจ่ายแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การจ่ายรายปีเนี่ยก็คุ้มกว่าเยอะเลย และที่สำคัญนะคะทุกคน เบี้ยประกันเนี่ยคงที่เป็นเวลา สิบ ปีเลยนะคะ ไม่ว่าจะจ่ายแบบรายเดือนรายปีนะคะ ก็จะจ่ายแบบนี้ต่อไปตลอด สิบ ปีเลย ก็คือเขาเนี่ยไม่มีการผูกมัดใดๆเลยนะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะเตรียมตัวกับความไม่แน่นอนของชีวิต แล้วก็อยากจะมีมรดกเงินล้านนะคะ ที่แบบว่าฝากเอาไว้ให้กับคนที่ยังอยู่ หรือว่ารุ่นลูกรุ่นหลาน หรือว่าคนที่ต้องใช้ชีวิตต่อไปนะคะ ก็มาแนะนำตัวนี้ละกันค่ะ ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะทุกคน ก็ตรุษจีนปีนี้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมไปสมัครกันได้นะคะ ยกผลประโยชน์เพื่อมอบให้เป็นของขวัญสำหรับคนที่เรารักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่แฟนลูก ก็จะได้เป็นมรดกเงินล้านตอนที่เราไม่อยู่ดูแลเขากัน
อ่ะพูดมาขนาดนี้เลยไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย อือหือเค็มตัดขา ก็ฝากด้วยแล้วกันทุกคนก็เผื่อใครที่สนใจนะ ก็ ไปลองศึกษาหาข้อมูลกันดูได้ ก็เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันกับหมูชาชู ใช่ไหม อันยิ่งใหญ่อันนี้ข้างหน้าเลย เจอกันอีกทีนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับสู่สี่โมงเย็นและการมาแก้มือเช็คอินโรงแรมของเรา ทำไมภาพมันเหมือนชัดเจนยังไงก็ไม่รู้ Hello check in please
はい。チェックイン OK。
ให้อ๋อ
じゃあ、頑張って。
เมื่อกี้คือเราต้องเลือกคอมก่อนนะว่าคอมไหนจะเป็นของเราตลอดหนึ่งวันนี้ ไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าตึกนี้จะมีถึงแปดชั้นนะทุกคน แล้วคือทั้งตึกมีแต่ห้องเกม คือเราสามารถเลือกชั้นเล่นเกมได้เลยตั้งแต่ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเล่นทั้งวันทั้งคืนง่วงก็คือนอนไปเลย โอเคเดี๋ยวไปหาเตียงกันก่อน เตียงเราคือแปดศูนย์หกนะฮะ นี่ก็เป็นที่พักของเราในคืนนี้ เป็นโฮสเทลเนาะ เป็นแคปซูล ไปดูซิว่ามันมีอะไรให้บ้างในห้องนี้ ปลั๊กนะฮะ ยู เอส บี เปิดปิดไฟ ล็อกเกอร์ ใส่ของมีค่า และอันนี้ก็คือ ไม่ทำอะไรวะ ใครรู้บอกหน่อยดิ หน้าห้องพักของเราก็จะมีเป็นม่าน นี่ ให้ความเป็นส่วนตัวเวอร์ๆ แตกต่างจากแบบโซนเล่นเกมมาก เล่นเกมก็คือแบบแดงถึกอะ นี่ก็คือส่วนของห้องน้ำ เหมือนโฮสเทลทั่วไปนะคะ ไม่ได้มีอะไร ห้องน้ำญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะนี่นี่ที่กดปกติทั่วไป เดี๋ยวเราจะ ลงไปชั้นนี้กัน นี่นะ มีแบบ Battlefield นะ เป็นแบบสู้กัน เป็น lounge เป็นแบบที่กินอาหาร เป็นทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง เพราะว่าเราจองเครื่องเกมเอาไว้ที่ชั้นสาม โอ้โห เหมือนคนละโลกมาก เปิดมาก็คือตกใจกับสีฟ้าที่มันฟ้าไปหมดเลย โอเค ตอนนี้เราก็อยู่หน้าคอมเราแล้วนะคะ ที่แบบ เป็นกระจกข้างหลัง ต่างจากอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ที่เกาหลีเนาะ ที่แบบกินมาม่ากันหน้าคอมได้เลย แต่ว่าที่นี่เขาไม่ให้กินอาหารหน้าคอมนะฮะ หน้าจอก็มาแล้วนะฮะ แล้วเราจะมาลองรีวิว อุปกรณ์ที่นี่นะ ว่าร้านเกมเขามีอุปกรณ์อะไรนะฮะ เราก็ใช้ Logitech นะ ทั้งทั้งหูฟัง ทั้งคีย์บอร์ดนะฮะ เมาส์ Logitech นะฮะ ที่นี่เขาก็ใช้ Arc Rising นะฮะ ก็เป็นแบบเก้าอี้ gaming พอเราเข้ามาพักที่นี่ใช่ไหม เราสามารถเล่นเกมได้ตลอดที่เราพักตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงหกสิบโมงเช้านะ อาจจะเป็นเหตุผลก็ได้ที่เขาให้เช็คอินช้าแล้วก็เช็คเอาท์ไว มา มาดูกันว่ามีเกมอะไรที่เขาเล่นกันอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ฉันจะไม่พลาดเล่น Dota ในร้าน แอล โอ แอล อีกแล้ว ฉันขอโทษจริงๆทุกคนไอในคลิปเกาหลีอะเราอะ search ร้านเกมในเกาหลีแบบ search ขึ้นมาแล้วมัน pop up ไอร้านนั้นอะเป็นร้านแรกที่มันขึ้นมาใน Google Map ก็เลยไปเลยแล้วไม่ได้หาข้อมูลเลยเว้ยว่ามันคือ hub ใหญ่ของ แอล โอ แอล แล้วฉันก็คือไปเล่นเกม Dota ในร้านนั้นแล้วคนก็แซวฉันยับมากแล้วคนก็ดูเป็นล้านเลยน่าอายที่สุดนี่ เขาก็จะมีเขียนนะฮะว่าเล่นได้ สิบเจ็ดชั่วโมง โอเคก็ พอเราเข้ามาก็จะเห็นหน้าแรกนะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นเกมยอดฮิตที่นี่ Battlefield Black Desert Call of Duty Dota ทู ก็ยังมีนะจ๊ะ ที่ ตอนนี้ ทำไมฉันกด .A อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันจะเล่น Overwatch เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเข้ารหัสก่อน
I just said.
ไอตัว at บนคีย์บอร์ดของญี่ปุ่นมัน ไม่ใช่แถวๆนี้หรอวะ เฮ้ย ที่นี่เขาไม่มี at กันหรอ โอ้ my god at มันอยู่ไหน มันไม่มีอะ ใครปาคีย์บอร์ด มีคนปาคีย์บอร์ดแล้วหนึ่ง
You ever play Apex?
Excuse me, do you know where is the at at in the keyboard? I cannot find at.
It's by the P.
P um shift shift P.
Uh, no, just uh, it's the key right next to it, but you don't hit shift.
Ah, I got it. At มันอยู่ตรงตัว P รีวิวร้านเกมคีย์บอร์ดญี่ปุ่น ตัว at ไม่เหมือน ที่ใดบนโลกใบนี้ โอเค ฉันได้พิมพ์อีเมลสักที ยากกว่าเล่นเกมก็คือพิมพ์เนี่ยแหละ อืม อ่ะ เล่นตรงนี้ แน่นอน ตอนเนี้ยประสบปัญหากับภาษาญี่ปุ่นมาก คือในตัวเกมก็คือภาษาญี่ปุ่น
Yeah.
อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นคำว่า play เกมนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยอ่ะ อันนี้คืออะไร ฉันก็จำไม่ได้นะเนี่ย ชาว Overwatch อย่าแซวฉันนะ ฉันโดนแซวอีกแน่เลยเนี่ยอ๋อนี่คือตำแหน่งตำแหน่ง ฉันเล่นซับก่อนเลยแล้วกัน เอามา อ๋อ แล้วฉันก็เล่นกับคนญี่ปุ่นด้วย เพราะมันคือเซิร์ฟญี่ปุ่น อ่ะ เล่นกากแล้วโดนด่าแน่เลยวะเกมเป็นภาษาญี่ปุ่นนะเมอร์ซี่ฉันเป็นผู้ภาษาญี่ปุ่นแล้วอะ อ้าว
เฮ้ย ขอฮิวหน่อย จะตายแล้ว ช่วยกูทีตาตายแล้ว <laughs> ไอ้ฮิวมาไม่ถึง
อ้าว เฮ้ย แต่วัฒนธรรมที่นี่เวลาเขาเล่นเกมเขาชมกันด้วย กดไลค์ให้กันตลอดเวลา ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แปลกดีที่เขากดไลค์ชมตลอดเลยทั้งเกมเลยเนี่ย อุ้ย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 เชี่ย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 โดนด่าโดนด่าเนี่ย เป็นไง ฉันโชว์ชนะในครั้งแรก ไม่เสียหน้าคนไทยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูอีกชั้นหนึ่งคือชั้นสอง โอ้โห แดงอีกแล้ว ข้างบนก็ฟ้า ข้างล่างก็แดง โอ้โห มาแข่งขันและเอาชนะจุดจบขอ อะไรคือจุดจบขอ มีภาษาไทยอยู่บนพื้นแต่คนไทยไม่เข้าใจความหมาย มีหลายชั้นมากแล้วก็แต่ละชั้นก็คือแบบคนละแบบกันเลยอะโอไฮโอโคบังวะ
บอกว่า
โคบังวะ <laughs> คุณลุงนั่งสวยมาม่าอยู่ข้างๆนะคะเป็นเพื่อนแล้วก็นี่ก็จะเป็นพวกแบบโซนกินข้าวใช่ไหมข้างหลังก็คือเป็นแบบที่นั่งเล่นเกมเลยนะเดี๋ยวกินข้าวเสร็จทำอะไรเสร็จก็จะไปต่ออีกสักแมตช์นะอืมเออลืมบอกราคา ถ้าเป็นมาม่าในร้านเกมอ่ะก็คือราคามาตรฐานอันนี้คือสองร้อยหกสิบเยนนะกับน้ำร้อยหกสิบเยนและนี่ก็คือเวลาตีหนึ่งก็ยังไม่ได้ลุกไปไหนแล้วดูสภาพข้างบนคือห้องนอนมันก็เลยรู้สึกว่าเล่นได้ทั้งวันเลยเว้ยคือไม่ได้ไปไหนเลยอะแย่มากเลยคนยังนั่งเล่นกันเต็มไปหมดเลยอะแบบไม่กลับบ้านอะอย่างที่บอกข้างบนคือห้องนอนเราชอบเวลาคนอุทานมากเลยอะที่เนี้ยข้างๆเกาหลีข้างหลังญี่ปุ่นโอ้โอ้ชอบตบเตะชอบตบเตะแล้วก็ด่ามีความหลากหลายทางวัฒนธรรมสูงคืนนี้ยาวๆไป
근데 거기는 좀 심하긴 해.
โอเคตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในห้องแล้วนะคะเวลาประมาณตีสามต้องเช็คเอาท์สิบโมงเช้าพรุ่งนี้เราค่อยมาเมา กัน โอเค บ๊ายบาย สวัสดีเช้าวันใหม่ตอน เก้าโมงสี่สิบ นะคะ ก่อนจะไปเราจะมาเล่าให้ฟังว่าเราอะค้นพบไอ้สิ่งนี้แล้วเว้ย มันคือการค้นพบที่ยังไม่ค้นพบ เออ เวลาฉันนอนอะไฟเนี่ยมันแยงตาเว้ย ฉันก็เลยลองเอาอันเนี้ยมาแบบพาดอย่างนี้ เออ แต่สุดท้ายมันก็ยังแยงตาอยู่ดี แต่ฉันก็รู้สึกว่ามันเกี่ยวกันแน่ๆเลยอะ มันต้องใช่ เอาเป็นว่าก็เป็นปริศนาต่อไปว่า อีผ้านี้คืออะไร เช็คเอาท์ออกมาแล้วนะคะ แต่ว่าเขาอะไม่ให้ฝากกระเป๋าที่โรงแรมเว้ย ฉันจะต้องฝากกระเป๋านี้รอไปสองชั่วโมงเหรออะไรเงี้ย แกมาที่นี่เพื่อเล่นเกมเท่านั้น แล้วก็นอนซะ ไม่มีบริการอะไรอื่นๆอีกต่อไปอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์การมาใช้ชีวิตในร้านเกมหนึ่งวัน สนุกดีนะ รู้สึกได้เห็นวัฒนธรรมคนญี่ปุ่นเหมือนกันว่าแบบ อ้อ คีย์บอร์ดที่ญี่ปุ่นตัว at มันอยู่คนละที่กันวะ วัฒนธรรมการเล่นเกมว่าเออเขาก็เป็นคนที่เล่นแบบมีมารยาทอะไรเงี้ย อารมณ์แบบกด thank you ตลอดเวลาหรืออะไรเงี้ย ได้เห็น react ของคนที่เล่นข้างๆทุกคนว่าแบบว่าเขาอุทานว่ายังไง มีแบบคำคำหยาบอะไรเงี้ย เล่นกันยันเช้า ก็เห็น คนก็ยังนั่งเล่นอยู่แบบว่าไม่ลุกไปไหนเลยอะเออจนเราเช็คเอาท์เขาก็ยังนั่งเล่นอยู่นะทุกคน อยากมี community เล่นเกม หรือว่าอยากมาใช้ชีวิตที่ร้านเกมแล้วนอนไปเลยอะไรเงี้ย ก็ลองดูนะทุกคนที่โอซาก้า แต่สำหรับเราเรารู้สึกว่ามันแค่แปลกในเรื่องของเล่นเกม แต่เรื่องการบริการหรือว่าการเช็คอินยังมีความงงๆ แล้วก็แบบไม่ค่อยโอเคกับการฝากกระเป๋าไม่ได้ แล้วก็เช็คอินช้า แล้วก็เช็คเอาท์ไวนี่แหละ อ่าและที่สำคัญฝาก Rapid Life ด้วยนะคะ มรดกเงินล้านแค่ปลายนิ้วนะคะทุกคน สำหรับใครนะคะที่สนใจกำลังตามหาประกันชีวิตนะคะ ที่ทำง่ายแบบเป็นดิจิตอลนะคะ ทำออนไลน์สี่ขั้นตอน สิบห้า นาทีเสร็จนะคะ เราก็จะได้มีประกันคุ้มครองนะคะ เผื่อว่าอนาคตเป็นอะไรไป จะได้มีมรดกนะคะ ส่งต่อให้คนที่ยังอยู่นะ ก็ฝากเอาไว้แล้วกันค่ะ แล้วเจอกันนะจ๊ะ บอกบ๊ายบายคนดูหน่อย
ก็สวัสดี เราไว้เจอกันใหม่นะ ครับ
<laughs>
แค่นี้ครับ ลงแล้ว
อะไรคือลงแล้ว
อ้าวก็ลงแล้วก็ไม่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 รีวิวแล้วไง
<laughs> โอเค